เปิดประตูสู่โลกวรรณคดีกับรายการดีๆเพื่อคุณผู้ฟัง Listen Literature. สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Listen Literature รายการที่จะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน เปิดประตูสู่โลกวรรณคดี ไปรู้เรื่องราวของวรรณคดีเรื่องต่างๆในหลายๆแง่มุม ที่บางท่านรู้แล้วไปรู้เพิ่ม บางท่านยังไม่รู้ไปรู้พร้อมกันค่ะ วันนี้พบกับน้องแพรว
และน้องอ้ำอีกเช่นเคยค่ะ
สัปดาห์ก่อนเนาะเราไปเห็นกันแล้วนะคะว่าพระเอกวรรณคดีไทยของเราเนี่ยไม่ได้เจ้าชู้กันอย่างเดียวซะทุกคน
ใช่แล้วล่ะค่ะ ยังมีคนที่รักเดียวใจเดียว และไม่วอกแวกให้กับหญิงอื่นใดเลยทั้งที่มีโอกาส
วันนี้เราก็เลยจะพักเรื่องพระเอกบ้างค่ะ ข้ามฝั่งมาที่ผู้หญิงกันบ้าง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องความรักของนางในวรรณคดีแบบต่างๆ ที่บอกเลยว่ามีหลายแบบมากๆ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังเรื่องราวความรักแบบต่างๆกันค่ะความรักของนางในวรรณคดีนี่เป็นที่รู้ๆกันนะคะว่าเป็นรักที่บริสุทธิ์ เป็นรักจริง เนื่องจากอิทธิพลสมัยก่อนที่เขียนให้ผู้หญิงอ่อนโยนและเรียบร้อย ต้องอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี จึงทำให้ความรักของพวกเธอนั้นออกมาสวยงาม แต่ก็ใช่ว่าความรักที่สวยงามของพวกเธอนั้นจะน่าชื่นชมเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าก็ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะที่แตกต่างกันออกไป
คนแรกเลยค่ะ รักแท้รักทรหดต้องนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่รู้จักกันดีว่ารูปโฉมของนางสีดานั้นเป็นที่ลือเรื่องว่างดงามชนิดไม่มีมนุษย์หรือเทพธิดาไหนมาเทียมได้ และคงเพราะสวยมากนี่เองค่ะ ก็เลยถูกทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกาลักพาตัวไป จนเกิดศึกชิงนางขึ้น ทำให้พระรามและพระสวามีต้องใช้พลลิงนำโดยหนุมานไปสู้รบกับเหล่ายักษ์ของทศกัณฐ์ซึ่งยืดเยื้อยาวนานกว่าสิบปี จึงได้กลับมาครองรักกันอีกครั้ง เมื่อกลับมาแล้วก็ต้องมาเจอกับพระรามที่เป็นสวามีไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้พิสูจน์ตัวเองต่างๆนานา เรียกได้ว่ากว่าจะ happy ending ได้เนี่ยทรหดมากๆเลยล่ะค่ะ แบบที่สองนะคะ นี่จะเป็นรักไม่เลือก เกลือกกลั้วกาม นอกจากนางกากีแล้วยังมีนางโมราค่ะ นางกากีเป็นนางเอกในวรรณคดีไทยที่เรารู้ๆกันดีอยู่แล้วล่ะค่ะว่าอื้อฉาวเรื่องคาวโลกี ช่ำชองเรื่องรักมากที่สุดคนนึง แต่ นอกจากนางกากีแล้วยังมีนางเอกอีกคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องมั่ว เอ้ย มากรักเช่นกัน นั่นคือนางโมรา ในเรื่องจันทโครบ เพราะไม่ว่าจะเจอใครเป็นต้องไปมีสัมพันธ์กับเขาหมด เป็นหญิงที่รักไม่เลือกชอบเกลือกกลั้วกาม จนพระอินทร์ทนไม่ได้ต้องแปลงกายเป็นเหยี่ยว คาบชิ้นเนื้อมาลองใจ ว่าถ้าให้ชิ้นเนื้อไปแล้ว นางจะต้องยอมเป็นเมีย นางโมราก็ไม่ได้แสดงอาการขัดข้องใดๆ พระอินทร์เห็นเช่นนั้นจึงโกรธต่อว่านางเป็นหญิงมักมากในกามคุณ ไม่เลือกว่าเป็นโจรหรือสัตว์ แล้วก็สาปให้นางโมรากลายเป็นชะนี ส่งเสียงร้องโหยหวนว่าผัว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 แบบที่สามนะคะ รักเจ็บช้ำ จำต้องเลือก ใช่แล้วล่ะค่ะ นางวันทอง ได้ชื่อว่าเป็นหญิงสองใจหรือหญิงสองผัว นางวันทองหรือนางเอกในเรื่องขุนช้างขุนแผน เดิมชื่อนางพิมพิลาไลย ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวันทอง เพื่อแก้เคล็ดให้หายป่วย นางวันทองเป็นนางเอกที่ต้องอดทนกับความเจ้าชู้ของพระเอกคือขุนแผนมาตั้งแต่ต้น เพราะตอนที่ได้เสียกับขุนแผนยังไม่ได้แต่งงานเป็นเรื่องราว พระเอกของเราก็รวบหัวรวบหางเอานางสายทอง พี่เลี้ยงของนางวันทองไปก่อนแล้ว ทำให้เป็นพวกซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง พอแต่งงานไม่เท่าไหร่ ขุนแผนก็อาสาออกไปรบ จนขุนช้างทำอุบายให้แม่ศรีประจันแม่ของนางวันทอง ยกนางวันทองให้ตน แต่ยังไม่เสียตัวให้ขุนช้าง ขุนแผนก็พานางลาวทองมาเป็นเมียอีกคน จนทะเลาะกันและนางวันทองเจ็บช้ำน้ำใจเลยต้องอดทนอยู่กับขุนช้าง แต่ยังไม่ยอมหลับนอนกับขุนช้าง จนแม่ทุบตีและจับเข้าห้องหอ นางจึงตกเป็นเมียขุนช้าง จากนั้นนางวันทองก็ถูกยื้อไปยื้อมาระหว่างขุนช้างกับขุนแผน จนในที่สุดพระพันวษาเจ้าเมือง สั่งให้นางวันทองเลือกว่าจะเลือกอยู่กับใคร ระหว่างขุนแผนหรือว่าขุนช้าง แต่นางวันทองก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ เพราะขุนแผนแม้จะเจ้าชู้ แต่ก็เป็นรักแรกและมีลูกด้วยกัน ส่วนขุนช้างแม้จะขี้เหร่ แต่ก็มีใจรักนางจริงและรักเดียว แถมยังเลี้ยงดูลูกและเอาอกเอาใจนางเป็นอย่างดี เพราะเป็นเศรษฐีมีเงิน ระหว่างที่นางกำลังชั่งใจและยังคิดไม่ตกอยู่นั้น พระพันวษารอการตัดสินใจไม่ไหว จึงสั่งประหารชีวิตนางทันที และนี่เองเป็นเหตุผลให้นางวันทองถูกประณามว่านางวันทองสองผัวหรือนางวันทองสองใจ แบบที่สี่ รักรันทด หมดอนาคต รักแบบของพระเพื่อนพระแพง พระเพื่อนพระแพง ธิดาฝาแฝดของเมืองสอง ในเรื่องลิลิตพระลอ ที่ได้ฟังคำร่ำลือถึงความหล่อของพระลอ แล้วเกิดหลงรัก จนทำให้ปู่เจ้าสมิงพรายทำเสน่ห์ให้พระลอทิ้งพระมเหสีมาอยู่ด้วย แต่แล้วก็ต้องกลายเป็นโศกนาฏกรรม เพราะความแค้นของเจ้าย่าของสองสาวที่เจ็บใจที่พ่อของพระลอมาฆ่าสวามีตน ก็เลยสั่งทหารให้สังหารพระลอเสีย แต่ทั้งหมดก็ยอมตายพร้อมกัน รักในแบบพระเพื่อนพระแพงนี้เป็นประเภทฉันรักผัวเขา เพราะพระลอมีเมียอยู่แล้ว แต่ด้วยความเป็นหนุ่มรูปงามจึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของสาวอื่น แบบนี้ก็ไม่ดีเลยนะคะ รักมากจนยอมทำเสน่ห์ให้เขามาสนใจ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องตายพร้อมๆกับตนเองด้วย
แบบที่ห้าค่ะ รักจนยอมกัดก้อนเกลือกิน จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องนางรจนา รักกัดก้อนเกลือกิน สบายเมื่อปลายมือคือรักของนางรจนาจากเรื่องสังทอง เป็นธิดาคนสุดท้องจากธิดาเจ็ดคนของท้าวสามน ที่เสี่ยงพวงมาลัยไปเลือกเจ้าเงาะรูปชั่วตัวดำมาเป็นสามี แทนที่จะเป็นพวกกษัตริย์หนุ่มต่างเมืองเหมือนพี่ๆทั้งหลาย ก็เลยถูกพระบิดากริ้ว และเนรเทศให้ไปตกระกำลำบากอยู่ที่กระท่อมปลายนา ซึ่งจริงๆแล้วนางเลือกก็เพราะเห็นรูปทองซ่อนภายใน แต่กว่าใครๆจะรู้ก็ต้องให้พระอินทร์แปลงร่างมาท้าตีคลีเพื่อให้เจ้าเงาะถอดรูปทองออกมาให้คนอื่นเห็นด้วย จึงได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่สบายๆในวังค่ะ แบบที่หก ความรักและความซื่อสัตย์ที่มีต่อสามี คนรัก รักแบบนี้นี่เรียกว่าหาได้ง่ายจากนางในวรรณคดีเลยนะคะ เพราะแต่ละคนต่างมีแต่คนที่รักแบบซื่อสัตย์ใจเดียวเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว คนแรกเลยค่ะนางวันทอง เป็นคนที่มีความรักและความซื่อสัตย์ต่อสามี เห็นได้จากเมื่อนางทราบข่าวว่าขุนแผนเสียชีวิตในสนามรบ แม่ของนางบังคับให้แต่งงานกับขุนช้าง แต่นางวันทองไม่ยินยอมเพราะยึดมั่นในความซื่อตรงต่อสามี แต่เมื่อนางต้องตกเป็นภรรยาของขุนช้าง นางก็ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช่น การดูแลสามี ดูแลความเรียบร้อยต่างๆในบ้านค่ะ อีกคนนึงจะเป็นความรักของนางบุษบาที่มีต่ออีเหนา เป็นความรักที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดี ดังที่นางได้พยายามจะสงวนตัวไว้เพื่ออีเหนาหลังจากที่ตกเป็นภรรยาของอีเหนาแล้ว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของภรรยา และแสดงให้เห็นถึงความรักเดียวใจเดียวของนางบุษบาค่ะการรักและเคารพสามีเป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้หญิง เพราะสามีจะเป็นคนช่วยปกป้องดูแลและเลี้ยงดูภรรยา นางสุวรรณมาลีก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง ดังจะเห็นได้จากการที่นางขอออกบวชตามพระอภัยมณี ดังความว่า ขอตามติดคิดคุณพระมุนี เป็นหลวงชีปรนนิบัติด้วยศรัทธา พอประโยชน์โพธิคุณประการใด จะตามใต้บาทาสารพัน นางสีดาเองก็เช่นกันค่ะ รักพระรามเป็นอย่างมาก นางซื่อสัตย์และมั่นคงต่อสามีไม่คิดเป็นอื่น เนื่องจากนางสีดาเป็นหญิงรูปงาม กิริยางาม ย่อมเป็นที่หมายปองของผู้ชายมากมาย ถึงแม้ว่านางจะเป็นพระมเหสีของพระราม นางก็ยังมีชายอื่นมาแย่งชิง แต่นางไม่เคยสนใจชายเหล่านี้ แม้ว่านางจะตกไปอยู่ในมือของทศกัณฐ์ นางก็ไม่เคยยอมเป็นของทศกัณฐ์ ยามที่พระรามตกที่นั่งลำบาก นางก็ขอให้พระลักษณ์ไปช่วย กลอนที่เห็นถึงความรักของนางที่มีต่อพระรามดังนี้ค่ะ แม้นตายเสียดีกว่าจากพราก พระภัสดาธิราชรังสรรค์ จะตามไปที่ในอารัน กว่าชีวันจะม้วยมรณา อีกคนก็คือนางวาสิฏฐีค่ะ แต่ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ นับตั้งแต่วินาทีที่นางได้ตกหลุมรักกามนิต นางวาสิฏฐีก็ต้องเผชิญกับความทุกข์ใจตลอดมา ตั้งแต่ทุกข์ใจที่ไม่ทราบว่ากามนิตเป็นใคร เศร้าโศกเมื่อกามนิตจากไป และทุกข์หนักที่สุดเมื่อทราบว่ากามนิตได้ตายเสียแล้ว แค้นใจที่ถูกสาตาเสียนหลอก และจนไปถึงป่วยเป็นไข้ด้วยพิษรักนั้น เมื่อนางสลัดความรักได้ นางจึงก้าวเข้าสู่นิพพานในที่สุดค่ะ แบบที่หกนะคะ ความรักระหว่างพี่น้อง ความรักและความผูกพันระหว่างนางบุษบากับวิยดา ที่แม้จะไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ก็รักสนิทสนมกัน เมื่อนางต้องไปอยู่ในถ้ำที่อิเหนาจัดไว้ ก็ยังคงคิดถึงวิยดา และให้พาวิยดามาอยู่ด้วย แสดงให้เห็นถึงความรักที่แน่นแฟ้นซาบซึ้งไม่แพ้ความรักระหว่างชายหญิงเลยค่ะ แบบที่เจ็ด ความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูก ก็ยังคงเป็นนางสีดาค่ะ ที่รักพระมงกุฎและพระลบ ซึ่งเป็นลูกของนาง ในเวลานั้นแม้นางจะประสบความยากลำบาก นางก็ไม่เคยทอดทิ้งลูก คอยดูแลเอาใจใส่และเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา ดังคำกลอนที่ว่า ครั้นถึงจึงให้เสวยนม เชยชมด้วยความพิสมัย แสนรักสุดรักดั่งดวงใจ ในสองโอรสยิ่งนัก อืม จริงๆแล้วความรักของนางในวรรณคดีนี่ก็เรียกได้ว่ามีความหลากหลายมากๆเลยนะคะ บางคนนี่กว่าเรื่องจะจบสวยดีเนี่ย ก็มีอุปสรรคปัญหาเยอะเหมือนกัน
จริงค่ะ แต่จะว่าไปนี่ประเด็นความรักของแม่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ งั้นเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเราพักเรื่องหนุ่มสาวกันบ้างดีไหมแพรว แล้วเรามาขยายความรักของแม่กัน เพราะมีเหล่าแม่ๆในวรรณคดีหลายคนเหมือนกันที่น่าสนใจและอยากมีพื้นที่บ้าง
ได้เลยค่ะ จะมีคุณแม่คนไหน เลี้ยงลูกอย่างไร และมาจากวรรณคดีเรื่องไหนบ้างนั้น ต้องรอติดตามกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ